กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง พบพ้อกับสาวปาน น้องสาวหล้า แม่น้องแม็กอีกแล้ว ยามแลงๆ ช่วงบ่าย 3 พี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนั้นน่ะดูเห็ดโคนหรือเห็ดปวกหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ภาษาบ้านสาวปานเอิ้นเห็ดปวก แต่ว่าภาษาอีสาน ภาษาไทยเห็ดโคนเนาะ สาวปานเคยได้ยินพี่น้องเอ้ย สาวปานก็ไปเข้าห้องน้ำพี่น้อง สิมาเล่าให้ฟังเนาะ ไปเข้าห้องน้ำบังเอิญไปเจอเห็ดปวกพี่น้องเอ้ย กลุ่มหนึ่งหรือว่าหมู่หนึ่งหั้นแหละ บักหลายๆ พี่น้อง ป๊าดโธ่ แต่ว่าพอดีกำลังจูมหั้นนะพี่น้อง เมื่อวานนี่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้สาวปานสิไปเก็บเลยแหละพี่น้องเอ้ย อยู่ในกระตุกนะพี่น้องเอ้ย เกิดใส่ก็บ่เกิดพี่น้อง ไปเกิดบ่อนสาวปานเอากระตุกเก่าไปถิ่มหั้น แต่ว่าเว้าดังก็ได้อยู่ดอกเนาะ มันมีแต่คนกันเองในโรงงานนี่ คันว่าผู้หนึ่งไปเก็บคือสิได้กินนำกันแหละ คันอยู่ในป่าอยู่ในดอนเว้าบ่ได้เด้อพี่น้อง <laughs> โดย เดี๋ยวเฮาก็สิไปเก็บเห็ดปวกกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอามาแกงแลง คันซื้อก็แพงแพงพี่น้อง 260 บาท บ่ได้พอแกงพี่น้องเอ้ยเนาะ คันอยู่แถวเขตเซโนนี่ 50 พันก็พอแกง หรือว่าคันเป็นเงินนี่ 50 พันก็ถืกอยู่ประมาณ 180 190 ก็พอแกงเนาะ อันนี้สาวปานลองซื้อแล้ว มื้อวานนี่ 260 บาท ถ้าแกงก็สิได้ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย กินก็ฮิบๆ ฮ้อนๆ นะพี่น้องเอ้ย FC ว่าสาวปานจ่อยลงบ่พี่น้อง จ่อยอยู่บ่ จ่อยลงอยู่บ่ โดยสาวปานก็สิไปเก็บเห็ดปวกกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย ลูกบ่ได้นอนก็จับเชือกไว้อุ้ม เขินพี่น้องเอ้ย ดีใจได้เห็ดปวกมาสั่นๆ หน่อยนึง กับลูกก็อยู่นำเอื้อยตาเพิ่นบ่ได้เนาะ อยู่นำเอื้อยเลี้ยงเพิ่น เอ้า เอื้อยตาออกมาแล้ว ใช่ลูก หวายมาเลย โดย โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิพากันไปเก็บเห็ดปวกเนาะพี่น้องเนาะ ป้าเอื้อยตาอุ้มน้องไปเด้อ ไปเก็บอยู่ใกล้ๆ โรงงานนี่เด้อพี่น้อง ไปเบิ่งกันเนาะ โดย แต่ว่าเฮาสิถ่ายนะเนาะ มีแต่อันงามๆ ผู้ ผู้ ใส่ หมู่ใหญ่เนาะ แม็กเอ้ย ยุงกินเด้อลูกเด้อ โอ้ย พ่อแม่พี่น้อง สาวปานก็สิข้างหม้อเลยเนาะพี่น้องเนาะ อู้ อันเบิ่งผงก่อนพี่น้องเอ้ย ผงโอเคบ่ ผงมันตายไป ตอนนี้บ่ได้หวานปลาแดกตอนหยังนี่เนาะ เสียงดังแน่เด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเปิดเครื่องน้ำก้อนอยู่เนาะ ล้างครกตำพริกก่อน ตำบักเผ็ดก่อนพี่น้องเอ้ย ใส่เผ็ดห่าวนำเนาะ จั่งแซ่บพี่น้อง อุ้ย มาบ่ทันอันนี้เนาะ ไปเก็บผัดลืมมันหมุนกล้องแล้วก็ถ่ายบ่ได้พี่น้อง ไอ้มุดหลายแล้วฟ้าวเก็บฟ้าวยาเนาะ ปาโต เว้านี่ก็ฮ้องใส่แม่นง่ายเด้อพี่น้อง สาวปานบ่มีไมค์ อยากมีเงินสาวปานสิหาซื้อไมค์อยู่ดอก เดี๋ยวเอาเผ็ดก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่เผ็ดดิบก่อน เกลือลงไป ชูรสลงไป เก็บไว้ตู้ ตำ เดี๋ยวสาวปานก็สิเอาเห็ดนี่ไปลงหม้อก่อนพี่น้อง พอดีกระโตกใหญ่หนึ่งพี่น้องพุ้นน่ะ เนาะ เอาลงหม้อเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ตำเผ็ดต่อ ปลาแดกพี่น้อง ใส่จองหนึ่งเลยเนาะ จองครึ่ง ยันบ่แซ่บ ตำปลาแดกพุ้นใส่ หอมพี่น้อง กินนำกันเนาะ ข้าวแลง เจ็บใจตอนไปเก็บนะพี่น้อง ลืมหันกล้องเนาะ หันกล้องผิดพี่น้องเอ้ย เอาส้มติ้วใส่พี่น้องบัดนี้เนาะ เว้าไปเว้ามาแล้วก็เสียดายเด้อพี่น้อง ตัวนี้เนาะ ล้างเลยเลยพี่น้อง ล้างเอาเลยเลยเนาะ เดี๋ยวก็สิล้างพี่น้องเอ้ย ล้างแกงใส่นำกันเบิ่ง เสียดายมัน เก็บมาแล้ว พอน้องแม็กเพิ่นเอามาทางข้างแล้วมั้ง เฒ่าเลยตัวนี้เนาะ เสียดายเนาะ เพิ่นเอานำโพนเพิ่นว่า น้องต้าล้างเลยแล้ววะ บานยังเบิ่งอยู่เนาะ โดย โดยพี่น้อง เอาลงหม้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็ทำความสะอาดครัวก่อนบัดนี้ นะ เช็ดอ่างล้างจานพี่น้อง อ่างกับปูน หินปูนกินเบิดเลย เบิ่ง สิให้เบิ่งหม้อพี่น้อง หม้อแกงเห็ด สวดหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันฮ้อนมันก็สิยุบลงไปเองเนาะ สาวปานก็สิไปเก็บผักอีตู่นางตู่นะพี่น้องเอ้ย ไปเก็บนำกันเลยเนาะ ผักนางตู่นี่กะพ่อน้องแม็กแหละพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้นี่เนาะ พอได้เก็บอยู่ดอก พอได้ใส่แกงเห็ดแกงหอนเนาะ ตัวนี้แหละนี่น้ำท่วมบ่ น้องแพรเพิ่นเก็บวานนี่ เก็บคักแท้นี่เนาะ จนเบิดนี่ ปึ๊บ เบิ่ง สิหักกิ่งใหญ่ๆ เลยแหละ เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่เนาะ ฝน ช่วงนี้หน้าฝนอยู่ ใส่หลายก็หอมพี่น้อง ใส่น้อยบ่หอม ไปล้างใส่หม้อค่ะ ว่าน้องแม็กอยู่กับลุงหมดเนี่ยเนาะ อู้ มืด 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 พี่น้อง มืด เออ แกงเห็ดแกงหอน ค่ำมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย ไปเก็บเห็ดก็ลืมเนาะ ถ่ายคลิปบ่ได้ มดหลาย แล้วก็ลูกก็ไห้พี่น้องเอ้ย ยุงก็หลาย ย่านงูนี่ก็ปานนั่นพี่น้อง เห็ดก็เกิดใส่ก็บ่เกิดพี่น้อง ไปเกิดอยู่ในบ่อนกระตุกเก่านะ โอ้ย เสียวพี่น้องเอ้ย ใส่ลงไปพี่น้อง ส้มเฮาก็ใส่แล้วเนาะ แล้วหม้อเฮาฟดขึ้น พุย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  เฮ้ย ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ก็โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปแม่น้องแม็กกับสาวปานมาแกงเห็ดปวก ก็สิขอจบคลิปไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเก็บเห็ดปวกก็เสียใจแฮงพี่น้องเอ้ย หันกล้องผิดด้านเนาะ ผิดแบบว่าผิดมุม กับแบบเอากล้องแบบตั้งนะพี่น้องเอ้ย โดยสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปไปแล้ว มักคลิปฝากไลค์กดแชร์ ก็เป็นกำลังใจสาวปานคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปแล้วพี่น้อง สำบายดี มือก็เปื้อนแน่ ไปเด็ดผักเด็ดหญ้ามาเนาะ โดย